ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ก็ ถังน้ำมันก็ได้ทำการ ล้าง ข้างนอกข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ทำการ เอ่อ จะได้ทำการ ประกอบ ยกถังน้ำมันประกอบขึ้น ในตัวรถ ถ้าใส่ประกอบเรียบร้อยแล้วจะได้เติมน้ำมันเข้าไป แล้วก็ลองเครื่อง ดู ว่าระบบ เครื่อง ระบบการจ่ายน้ำมัน จะดีขึ้นไหม ไส้กรองโซล่าก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรา จะทำการยกถังน้ำมันขึ้นประกอบ เข้าหาตัวรถ จะได้เติมน้ำมันเข้าไปจะได้ลอง ติดเครื่องลองดู ว่าระบบ การจ่ายน้ำมันนี้ จะมีปัญหาอะไรไหม ในการประกอบ
และทำให้เกิดเสียงต่างๆได้เช่นเสียงกว้างฟางหลังคาบ้านเสียงร้องคร่ำครวญเสียงหัวเราะเสียงลมพายุเป็นต้น
ระบบเบรก ของรถ Mazda บี สองพันห้า
แต่แสดงกายหยาบเป็นตัวตนไม่ได้
ครับ ตอนนี้ก็เป็น
จำนวนมากที่สุดในโลก
แม่ปั๊มดิสเบรกนี่ก็ประกอบเข้ากับ
พรหมทั้งสี่ได้กล่าวต่อไปอีกว่าภูลังกามีห้าลูก
ตัว จานดิสเบรกเป็นที่เรียบร้อย
ในเทือกเขาที่ สิ่งลี้ลับขึ้นมา
สวัสดีครับเอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน
ทางโลกวิญญาณได้แบ่งภูลังกาเป็นเขตภูมิต่างๆ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มบุญสตอรี่ครับผม
เป็นต้นว่าเขตภูมิของพรหมสำหรับพวกพรหมลงมาบำเพ็ญธรรมในโลก เขต
ครับ
ของพวกพญานาค
ก็ยังไงก็มาติดตามต่อในการประกอบ
เขต ปีศาจอสุรกาย
ระบบเบรก
ปกปัก เป็นเทวดาก็ไม่ใช่จะเป็นผีก็ไม่เชิง
ไส้กรอง ดีเซล
จะเป็นมนุษย์ก็กำกำกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางกลางเพราะมีฤทธิ์พิเศษล่องหนหายตัวได้
ทั้งชุด ตอนนี้ก็ได้ทำการยึด
และสร้างภพภูมิของพวกตนเป็นบ้านเป็นเมืองอยู่อาศัยได้
ไส้กรองโซล่า เป็นที่เรียบร้อย
แต่เมื่อถึงคราวพวกลับแลสิ้นกรรมหมดอายุ่ไข
ก็ยังเหลือแต
บ้านเมืองของพวกเขาก็ยำเกรงพวกลับแลมากไม่กล้าคอแย้
ถังน้ำมัน แม่ปั๊ม แม่ปั๊มเบรก
ข่มเหงเบียด
กำลังสั่งแม่ปั๊มเบรกมา
เมื่อพระอาจารย์
ให้อยู่
วังถามว่าที่มาในคืนนี้มีกิจธุระอันใดพรหมทั้งสี่ก็ตอบว่า
ตอนนี้ก็ประกอบ เอ่อ ระบบผ้าเบรกไปก่อน
ถ้ำชัยมงคลที่พระอาจารย์วังมาอยู่นี้
แม่ปั๊มดิสเบรก
เป็นเขตของพวกพรหมที่ลงมาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ
ก็ทำการ ยึด น็อต
จึงอยากให้พระอาจารย์วังเคร่งครัดในธรรมวินัย
หรือประกอบผ้าเบรกเข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว
อย่าล่วงเกินและก็พวกยักษ์
ครับมาดู
ที่รักษาป่าภูเขาถึงถ้ำ
การประกอบ ผ้าเบรกเบรกล้อหลัง
อาหารพรหมหรือว่าอาหารมังสวิในป่าแล้ว
มาทำการ
ไป
ประกอบ
ก็สามารถจะมีพญานาคได้
ผ้าเบรกล้อหลัง
ดังนั้นท่านจึงตกลงที่จะพา
ขั้นตอนในการประกอบ
พวกนี้
เบรกการใส่ผ้าเบรก
นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาพวกพญาตนก็
ล้อหลัง ประกอบให้พี่น้อง
วันเทศ
เอฟ ซี ได้เห็น
ไปฟังเลย
ใส่ผ้าเบรก
ไม่เชื่อ
ยังไง ตอนนี้
ปู่โง่โยระโยได้เล่าต่อไปอีกว่า
ได้ทำการยึด กระบอกเบรก
พระอาจารย์วังจะสามารถ
เข้าเป็นที่เรียบร้อย
พวกพรหม
ในการประกอบ
พญานาคได้ รวมถึงยักษ์หรืออสูร
ผ้าเบรก ตัวนี้ผ้าเบรก
รากษราก ปกติ
เราได้ทำการซื้อมาเปลี่ยนใหม่
เกี่ยวกับพญานาคพระอาจารย์วังได้ตรัสสามเณร
สายเบรกมือ
ก็คือพระครูอดุล ธรรมพันธ์ จากโรงพยาบาลพญาไท
ตัวนี้เป็น
มีความว่าจุลกาและอาถรรพ์เกี่ยวเนื่องผูกพันอยู่กับภพภูมิทันที
ขาใส่ สายเบรกมือ ตัวนี้
เป็นต้นว่าทำให้เกิดภัยอาพาธ
ขายึด
อาจจะทำให้พิการ
สายเบรกมือ
ตายก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้พระเณรทุก
เราจะประกอบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น
ขอให้เคร่งครัดสำรวมกายสำรวมวาจา
ตอนนี้ก็
สำรวมความคิดให้อยู่แต่นอก
สลัก ขาเบรกมือนี้
ลองเป็นอันขาด
เราใส่ในรูของ
หลังจากที่พระอาจารย์วังกล่าวตักเตือนแล้วไม่กี่วัน
ตัวบน แล้วก็จะมีปิ้นล็อก
ก็ปรากฏว่ามีพวกงูจำนวนมากได้เลื้อยเพ่นพ่านอยู่ทั่วไป
ปิ้นล็อก
เป็นต้นว่างูเห่างูจงอางงูสิงดงงูเขียวงูเหลือง
ล็อกขา ล็อกสลักอีกที
งูสีสันแปลกๆงูเหล่านี้เลื้อยเข้าๆออกๆถ้ำชัยมงคลทำให้พระเณรหวาดกลัวไปมากแต่งูก็ไม่กลัว
ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะประกอบให้พี่น้อง
อะไร
เอฟ ซี ได้
พระอาจารย์วังได้บอกพระเณรและบอกกล่าวว่าห้ามทำร้ายงูห้ามดุด่า
ได้เห็นทุกขั้นตอนที่เราประกอบ ตอนนี้ก็ใส่
ขอให้แผ่เมตตาจิตอุทิศส่วนกุศลให้งูทั้งหลายทุกโอกาสที่พบเห็น
ปิ้นล็อก เป็นที่เรียบร้อย
พากันเดินหน้านั่ง
ดูตามขั้นตอนที่เราประกอบ
ก็ก็โบกไปอยู่กับ
ผ้าเบรก
รับแรง
การใส่ผ้าเบรก
ที่เราจะได้เป็นไปตามเหตุ
ว่าใส่กันยังไง
บันดาลให้มาเจอกันก็เนื้อคู่กัน ในอำเภอ แต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาที่แน่ชัดว่าจะเริ่มต้นสร้างเมื่อไหร่เพราะยังไม่มีทุนทรัพย์ ตลอดจนได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งเมือง
ครับก็ติดตามต่อในการประกอบผ้าเบรก
ทำให้ได้รับเงินในการจัดสร้างในเบื้องต้น
หลัง ใส่สปริงทุกตัว
สองแสน ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากโขที่ได้มาราวปาฏิหาริย์ก็ว่าได้
สปริงดึงเบรก และชุด ระบบเบรก ตัวตั้งเบรก
กลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ ก็ขอให้
ท่านก็ทำพิธียกเสาเอกเสาโทตามลำดับ
เอฟซีทุกท่านติดตามทุกขั้นตอนที่เราประกอบครับผม
พระอาจารย์บุญกว้างท่านหนักอย่างนั้น ก็พาท่านไปที่โรงพยาบาลโพนพิสัย หมอวินิจฉัยแล้วกลับไม่พบสาเหตุอะไร ตัวท่านก็ได้แต่เก็บความเสียใจไว้มา หลายวัน ก่อนจะทำพิธีสร้างพวกมนุษย์นั้นมีอยู่ไม่มาก เมื่อมาแล้วได้เห็นแล้วก็ขอให้จดจำสิ่งต่างๆในเมืองบาดาลนี้เพื่อกลับไปสร้างให้แล้วเสร็จ นับแต่นี้เป็นต้นไปผู้คนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระอริยะโสก็ดีสงฆ์สมณศักดิ์ก็ดีคนดีมีอำนาจทั้งวาสนาในหน้าที่การงานต่างๆก็จะช่วยเหลือท่านได้
ครับ ก็มาทำการประกอบ เอ่อ ถังน้ำมันและก็ระบบสายน้ำมัน ตัวนี้จะเป็น กรองดักน้ำได้ทำการประกอบเข้า เอ่อ เข้าหากันแล้วจะได้ทำการติดตั้งอยู่ในตัวรถ กับถังน้ำมัน ครับยังไงก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ติดตามทุกขั้นตอน ที่เราประกอบ เราประกอบถังน้ำมันเสร็จแล้วจะได้ทำการ ทำการดูดน้ำมันแยกน้ำมันเข้าหาปั๊ม และก็ทำการทดลองติดเครื่องดู และวิ่งดูว่าปัญหาจะเกิด ไหม เอ่อเวลาวิ่งจะดับ วูบไหม จะเร่งขึ้นไหม ครับตัวนี้ก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้า เอ่อเป็น ที่เรียบร้อยจะได้ทำการติดตั้งอยู่ในตัวรถ ครับก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ติดตาม ช่องของเราช่อง ช่องนี้ช่องที่มีสาระดีๆ มีความรู้มากมายถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชม ได้เห็นได้ศึกษาไปด้วยกัน ปัญหาเรื่องรถ ก็ ไปตามขั้นตอนตอนนี้ก็ประกอบไปตามขั้นตอน ครับ
แค่เท่าไหร่
ครับตอนนี้ก็จะได้ประกอบ
มาพอได้เก็บ
เข้ากับตัวโครง ยึด
มือวันเสาร์ส่งสการเนาะ
จะได้ถ่ายทอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น
ปู่เสียว่านี่มาซอยเพิ่น
ว่า ตัวนี้ จะยึดเข้ายังไง
เลยเรียบร้อย นี่เปิดท้ายง่ายแล้ว
ตัวนี้จะเข้า ตัวนี้จะเป็นโครงเหล็กที่จะยึด
ป้ากระบอกน้อยขึ้นฮอดสามสิบคุณบ่ได้ไอ้
เข้ากับตัว
มาใส่ฮอดที่แพ็คมันก็เอาไปบ่ได้แล้วนี่นะ
คันซี่รถ แล้วก็ทำการ เอ่อ เอา
เห็นมาเปิดได้
กองดักน้ำเข้ายึดกับ
คือมันแก้วพวกไม่เพิ่นหนึ่ง
ตัวโครงเหล็ก จะขยับกล้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น เ เวลาการประกอบ เข้าหากัน ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเรายึดเข้าหากันแล้วก็
มันแก้วหัวน้อยพอดีหนึ่งพักกันเนาะ
นำโครงตัวนี้ ไปยึดเข้ากับ คันซี่รถหรือตัวถังรถ ครับ
ใน
ตัวนี้จะเป็นกอง ดักน้ำ
สามสิบสามสิบแพ็คเท่านั้นเองเนาะ
ของ ถังน้ำมัน ของรถ Mazda แมกนัมหรือ Mazda บี
หลาย มันต้องแพ็คเอาไว้ท่านแหละ
ที สองพันห้า ครับ
มาซอย
ก็มาติดตาม ทุกขั้นตอนได้เลยครับผม
เอฟซีก็ถามมาได้ว่าเป็นญาติทางไเพิ่นว่า
พอได้ฮู้บ่ตัวแล้วเพิ่นว่าเออนั่นล่ะอาจารย์ผู้บางคนก็เม่นไปหลายเนาะอาจารย์ โดยที่บ่ฮู้อิหยังว่าซั่นเนาะ ไหนเนาะ เพราะว่า
ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
บางเทื่อ
ตอนนี้ก็
ถูกใจ
ถังน้ำมันก็ได้ทำการ ล้าง ข้างนอกข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ทำการ เอ่อ จะได้ทำการ ประกอบ ยกถังน้ำมันประกอบขึ้น ในตัวรถ ถ้าใส่ประกอบเรียบร้อยแล้วจะได้เติมน้ำมันเข้าไป แล้วก็ลอง ดู ว่าระบบ เครื่อง ระบบการจ่ายน้ำมัน จะดีขึ้นไหมหรือว่าจะ
ใจอ่าคือใจผู้นึง เออเหมือนกับกินข้าวคนน้อยคนใหญ่แล้ว
เอ่อ ลามไปถึง
ลุงคนกินคนน้อยโอ้ย
หัวฉีด
จะคือยันบ่ทัน
ไส้กรองโซล่าก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย
เออ จับกลางก็พอดีพองามเลยโอ้โหเรียบร้อย
ตอนนี้เรา จะทำการยกถังน้ำมันขึ้นประกอบ
เออ
เข้าหาตัวรถ
เออ
เจ้าหัวตัวนี้กันหน่อย
จะได้เติมน้ำมันเข้าไปจะได้ลอง
น้อยโพดเออ จำนี่หอยใหญ่โพดนี่
ติดเครื่องลองดู ว่าระบบ
เธอว่าคนนี้ก็ไปให้ได้ละเอียดเนาะ
การจ่ายน้ำมันนี้ จะมีปัญหาอะไรไหม
ไปเนี้ยคือว่าถ้ามึงเออจีใจ
หรือว่าจะปัญหาจะไปถึง
อืมจีใจมึงจีใจใจเจ้าเนาะ
หัวฉีด ไหม
เออใจเนาะ
ตอนนี้ก็
เมื่อตอกตู้ประมาณจาก ชาววันประมาณ
ยัง ไม่รู้กำลังเริ่มประกอบ
ได้กลับไปอีกกลับไปรอบนี้เพื่อพา
จะเอา จะยกขึ้นประกอบ
กิน
ครับ
โอ้เนาะแวะหาเพื่อน
ก็ติดตาม
จ่อยเล่าเรื่องโจรตอนยังไปเฝ้าบ้านเลยเนาะ
คอยติดตามอีกที
อย่างเงี้ยล่ะ
ตอนนี้จะได้ทำการยก
ว่าแล้ว เออคือกันเดียวพี่น้องเออเห็นกินแต่หมอกินบ่ได้ปุ่นหัวแก่โอ้ขอโทษนะ
ถังน้ำมันขึ้น ตอนนี้ก็ได้ทำการ
ไปเฮ็ดเวียก
เป่าลมท่อ
ประมาณสิบปลายคน
ทุกจุด
เออ
ว่า
แล้ว
เศษมีเศษอะไรอะไรไหม
กิน
ถังน้ำมันได้ทำการยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ ขึ้นติดตั้งถังน้ำมันไว้ในตัวรถเป็นที่เรียบร้อย เดินสายน้ำมันเข้ากับตัวถัง แล้ว เราจะได้ทำการ สตาร์ทเครื่องดูว่า ปัญหาในเครื่องมีอะไรไหม ก็มาติดตามดูขั้นตอน การใส่สายน้ำมัน ในกองโซล่า ตอนนี้ก็ได้ทำการยึดเป็นที่เรียบร้อย ยึดสายน้ำมันเข้ากับ กองดีเซล ชุดกองดีเซล และก็จะได้ทำการสตาร์ทครับ มาลองสตาร์ทเครื่องดู ว่า จะสตาร์ท ติดง่ายไหมหรือ จะเป็นยังไง พอเครื่องติดแล้ว จะมีอาการยังไงบ้าง ครับมาติดตาม ดู เร่งดูว่าปัญหาการจ่ายน้ำมันมีปัญหาอะไรไหม ตอนนี้ก็ เร่งได้สะดวก เวลาเราเร่ง จะเร่งได้สบาย การล้างถังน้ำมันการประกอบถังน้ำมันใส่สายน้ำหมกน้ำมันเรียบร้อย ใส่กอง โซล่า หรือกองดักน้ำ ก็เป็นที่เรียบร้อย การแก้ปัญหา ในเครื่อง ที่วิ่ง เอ่อไม่ขึ้น ก็สาเหตุมาจากถังน้ำมัน แล้วก็มีเศษจาก ถังน้ำมันขึ้นมา อยู่ในกองดักน้ำ เต็ม ตามที่แอดมินได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็น ครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็ หม้อลม หม้อลมเบรก จะได้ทำการเปลี่ยนหม้อลมเบรก ทั้งชุด สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนี้ก็ ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อน รอ ชมคลิปหน้า ต่อไปก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีสุขภาพ ร่างกาย แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ครับ ท้ายก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม